สบายดีเนาะมืนอนี้ก็มาพบกับข้าพเจ้าไปเลยเนาะข้าพเจ้าชิมาโซสกิลซับคาร์รอบเลก็เตะรอบบังคาคูโตสู้เข้าไปยิงประตูให้เบิ่งเนาะมื่อนี้เนาะแต่ว่าก็มาท่าตั้งแต่12โมงแล้วเนาะตอนนี้ก็ผ่านเด้เตะเนาะตอนนี้ก็สี่แปดโมงเก้าโมงอะไกันอย่างเด้เต้เถื่อเนาะแต่ว่านั่งท่าก็เมื่อยแล้ตอนนี้สนอนท่านอนท่าตีบัตถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ แต่บางทีดีจับตาบางทีเนี่ยครับพระเจ้าสีซับคาร์ลกูจะสู้เข้าไปยิงประตูให้เปิดแ่บิงทำเบิงทำเบิ้งเมื่อนี้กันิมานอนท่าเตยบานคือเก่าเนาะสหายกาฝากกับบุมาเมื่อนี้นะตอนนี้ก็นอนกิ้งไปกิ้งมาเนาะกาสาหายกาฝากกับบุมาเตะมาสักเมาก็เลยนอนผ่านเนาะทีมหอกของพันได้ลงจากเทื่อนเนาะตอนนี้นะโอ้ยคุณเตยบานหลายเหลือเกินทำเบิ้งเด็ดทำเบิ้งเด้อ โอตอนนี้ก็นอนมาหลายชั่วโมงแล้วตั้งแต่สวยแล้วตอนนี้ก็ประมาณแปดเมงยังแล้วก็ยังบอดเต้นอ่ะตอนนี้อ๋อนอนท่าเมื่อยหลายแล้วเอาตอนนี้เอากรเตะบานแล้วละเนาะเอาเฮ้ยมาเตะบานนะลูกแม่เมื่อได้เตะแล้วเลยได้นี่นี่ยลูกตีลูกตี๋ยเอ้เมื่อเมื่อเสาแล้วเสาแล้วอาอผมยังไม่ทันเตีเลยนี่เออเตะแล้วนี่อ้าว ว้าวบริการดีเลยนี่เสร็จแล้วแล้วเนยพมพากันเมืออลไเนี่ยนี่เรียบเครื่องเมือเรียบร้อยอลไเนี่ยนี่